ไอ้ไอ้พอดก็พาผมไปปั่นจักรยานไปซื้อของอยู่ตั้งไกล ผมยัง ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ ปั่นไปตั้งไกลตอนแรกอ่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเหนื่อยแล้ว
อืม
แต่พอเราปั่นไปไปถึงไอ้ตรงเลี้ยวเลี้ยวปั๊บมันก็เริ่มต่อพอเราปั่นตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงเลี้ยว ยังไม่ยังไม่เหนื่อยเลย
<laughs>
พอเราเลี้ยวเสร็จปั๊บปั่นไปต่อ มันก็เริ่มหายเหนื่อยเลย
อ่า
มันก็เริ่มความความเหนื่อยก็จะเริ่มเข้ามา
น่ารักมากเลยนะเรา
แล้วก็ปั่นช้าลง
เหรอ
อืม
เออเมื่อกี้นี้น้องเอารถพ่วงเนาะ เอารถพ่วงมารับน้ำนะคะ
ได้เอารถพ่วงมา
อ่า น้องคนเมื่อกี้นะ เนี่ยที่อยู่ในรูปเนี่ยนะ ดื่มน้ำแล้วบอกน้องรู้สึกดีอย่างเงี้ย แหมเจ็บคอจะหายบอกนี่คือความรู้สึกของเด็กๆเนาะ ที่ที่เขาดื่มน้ำเมเนติกแล้วเขามีความรู้สึกดีนะคะ เมื่อกี้น้องเอากระติกมานะ กระติกกระติกมาแล้วก็ขวดขนาดใหญ่ที่ที่น้องออนถ่ายรูปให้นะคะ แล้วก็เอ่อไอเราก็ลืมไปแล้วเขาจะเอาถังใหญ่ไปเขาไปเอาน้องเล็กๆเข้ามาเนาะอ่าพอดีพี่น้องออนถ่ายตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่ทันเนาะเขาเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาเอาถังใหญ่ขึ้นนะพาน้องเอาน้ำกลับบ้านนะแล้วเขาก็มานั่งเฝ้าพวกเราอยู่ที่นี่นะแล้วเขาก็ชื่นชมนะคะความดีของน้ำเมติกที่เขาดื่มแล้วก็บอกโอ้โหเด็กอะไรจะสัมผัสได้เร็วขนาดนั้นทุกคนเขาก็ดีใจนะคะอันนี้คือจุดจุดที่สองเนาะ ที่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปไปให้พี่ๆน้องๆนะคะก็พวกเราก็จะพักไปทานข้าวนะไปทานข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาลุยต่อนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยแบ่งปันน้ำเมเนติกในชุมชนที่บ้านทุ่งใหญ่ของเราเนาะก็ขอบคุณจิรายุทธและเรนูเที่ยงสันเทียนะคะที่ทำให้พวกเราได้รู้จักทุกๆคนที่นี่แล้วก็ขอบคุณทุกความดีของน้ำเมเนติกนะคะที่ทำให้พวกเรารู้สึกดีและประทับใจแล้วก็มีความเชื่อขนาดเนี้ยนะเท่าที่พวกเราเห็นเนาะเห็นไหมหอบนะมีขวดเท่าไหร่เขาหอบมาหมดเลยแล้วก็บางส่วนก็เอาไปแล้วนะคะอันนี้จุดหนึ่งเนาะเมื่อเมื่อคืนนี้ทุกที่ทุกคนเห็นคลิปก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่บ้านน้องติ๋มนะเราเราดีใจมากเลยเราได้ทำความดีก่อนที่เราจะเดินทาง ไปกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อเข้าสู่โปรแกรมงานอีกงานหนึ่งของเรานะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะไหนหวัดดีค่ะกันแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ